ครับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายสุรเดช จิรัฐิติเจริญ วันนี้เองนะครับผมขอปรึกษาหารือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการถนนเลี่ยงเมืองเทศบาลตำบลประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ท่านประธานครับ เอ่อจันทคามอำเภอจันทคามเป็นชุมชนเก่าแก่นะครับเกือบสองร้อยปีตั้งเมื่อสมัยรัชกาลที่สามนะครับแล้วก็ ภายในถนนเขตเทศบาลนั้นเป็นสองช่องสองช่องการจราจรทั้งหมดไม่มีสี่ช่องการจราจรนะครับและปัจจุบันนี้นะครับเทศบาลตำบลจันทคามก็มีการขยายตัว อยู่เป็นลำดับนะครับมีความเจริญเติบโตมีประชากรเป็นอันมากมีรถสัญจรเป็นอันมากในชุมชนนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้จังหวัดปราจีนบุรีเป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมหลายแห่งนะครับโดยที่ตั้งอยู่จังหวัดอำเภอข้างเคียงโดยเฉพาะอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีมีนิคมอุตสาหกรรมสารนุสีนะครับซึ่งมีรถขนส่งนะครับรถขนส่งสินค้ารถขนส่งตู้คอนเทนเนอร์รถขนรถบัสขนส่งผู้ไอพนักงานเป็นมากผ่านชุมชนผ่านเทศบาลประจันตคามทำให้เกิดความแออัดนะครับและเกิดเกิดอุบัติเหตุเป็นอันมากนะครับซึ่ง ไม่สามารถที่แก้ไขได้เพราะมีทางเส้นเดียวที่ต้องผ่านชุมชนจากนิคมไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับต้องผ่านเทศบาล ซึ่งทางเทศบาลเองก็ไม่สามารถที่ปรับปรุงได้นะครับเพราะว่าจะแก้ไขปัญหาได้อย่างเดียวคือต้องมีทางเลี่ยงเมืองแต่ว่าทางเลี่ยงเมืองนั้นต้องใช้งบประมาณเป็นอันมากทั้งเรื่องในการเวนคืนก่อสร้างถนนถนนก็ดีนะครับแล้วก็ชุมชนเทศบาลจันทคามดังกล่าวมีทางรถไฟตัดผ่านนะครับจะต้อง ทำสะพานข้ามทางรถไฟดังนั้นเองจึงใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากซึ่งเกินขีดความสามารถของเทศบาลนะครับเทศบาลตำบลจันทคามก็ทำเรื่องขอร้องขอไปยังกรมทางหลวงชนบทนะครับกระทรวงคมนาคมช่วยให้การสนับสนุนนะครับในทางเลี่ยงเมือง เทศบาลจันทคามนะครับที่ผ่านมาแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวันที่สิบถึงวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ นะครับท่านพลเอกวรพงษ์สาเนตรนะครับหัวหน้าคณะสวพบประชาชนภาคตะวันออกได้ลงพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีก็รับเรื่องร้องเรียนนะครับร้องเรียนจากนายกเทศบาลตำบลจันทคามถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวนะครับก็ขอ ให้บทพิจารณานะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลจันทคามนะครับเพื่อลดความแออัดเพื่อลดเพื่อแก้ปัญหา การจราจรและเพื่อความปลอดภัยในท้องถนนของชุมชนนั้นๆและที่สำคัญนะครับก็จะเพิ่มเพิ่มขีดความสามารถนะครับในด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบโลจิสติกส์นะครับในการขนส่งต่างๆนะครับเชื่อมระหว่างเมืองนะครับชุมชนต้องอยู่ได้การคมนาคมต้องอยู่ร่วมกันได้ดังนั้นเองต้องหาทางออกร่วมกันเป็นการพัฒนาเมืองนะครับเพื่อให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปครับขอขอบคุณครับ